แต่ต้องมีสร้อยคู่แล้วพี่พีหนูว่า
ไม่ใส่สร้อย
พี่ปู
ค่ะ
เห็นสิ่งที่ผมให้บุ๋มเมื่อวานไหม
น้ำอร่อยอ่ะ
ดูแต่ใน
ผมสามารถเอาออกมาได้ไหมครับ
พี่ปูเห็นสิ่งที่หนูให้พี่พีทเมื่อวานไหมคะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ขอเดี๋ยวพี่บีเอง
มาเลยค่ะเรามา
เรียนนอนเป็ดนอนทับอยู่
ไม่พี่ปูตอบคำถามเลยว่าพี่บุ๋มให้อะไรพี่พีท
เรื่องไม่ยาก
เห็นแต่ของ ที่อยู่ใน
พี่ปูเนี่ย
รูป
ติดตามแต่ใครก็ไม่รู้เด็กตัวเองไม่ติดตาม
ลอง support แก้มบุ๋มดูหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้อร่อยมาก
พี่ปูเห็นแต่ของที่วางอยู่บนโต๊ะค่ะ
จุ๋มจุ๋มกินจะหมดแล้วเหรอ
บ้านี่แต่ตัวเองหยิบ
อร่อย
แค่สองชิ้นเอง
นี่คือเราไม่ขายเหรอ
อ๋ออันนี้พี่พีทให้เพิ่มเห
เห็นคาถา
ก็เมื่อกี้เรายัง
รอ
คิวชีมารสทัฟเฟิล
นี่อยู่
อุ้ย
อร่อยคิว
อันนี้พี่ปูเห็นคาถา
สำหรับบุ๋ม มันจะธรรมดาได้ยังไง
เร็ว ตาช่วงนี้แสบตา
โมเดลไม่ว้าวเลยเหรอเนี่ย
ไหน
น่าจะไม่ค่อยนั่งเดี๋ยว
ถ้าเราจะไลฟ์ทั้งทีเนี่ยเราคือแก้มบุ๋ม
ใช่เหรอ
ต้องทรงนี้เท่านั้น
ช่วยทำที่ตั้งให้หน่อยได้ไหมคะ ไม่รู้จะเก็บยังไง อยากเอามาโชว์
มา
ไม่มีกระตายกับงาน
ชอบติ๊กติ๊กซอกซอกมีคูปอง1,000 ล้านใบ พี่พวงนี่ ชอบติ๊กติ๊กซอกซอกมีคูปอง 1,000 ล้านใบ
ใหญ่เลย
ตอนแรกเห็นยังงงอยู่เหมือนกันว่าเขาให้กันแบบนี้แล้วเหรอ
พุทธอยู่ไหนเนี่ยพุทธกลับแล้วเหรอ กลับยัง
เขาให้เอาไว้เล่นกันแปลงร่าง
เอาแล้วนั่งไหนข้างนอก
เสก
ไม่เขาทำอย่างนี้เขาทำอย่างนี้เขาเห็นรีวิวมาอันเนี้ยตัวเนี้ยฮอตมากนะครับ
อร่อยนะขนมเปียกบอล
ใช่
เอา
ขนมใหม่
เทรวมกัน
เอาก็ป้าบุ๋มส่งให้พี่คิวว่า
ใครกิน
ไม่กินก็ได้
ไม่รู้แต่ว่าเทรวมกัน อันเนี้ยเสียดาย
พอพึ่ง
อิ่มแล้วอิ่มแล้วไป
นี่คิวมันทำอย่างนี้ได้
น่ารัก
วิ
เป็นสร้อยเหรอ
ใช่เป็นสร้อยแว่นใช่เป็นมุกอ่ะ
ตอนได้เร็ว
เจ็บไหม
เจ็บ
มันแบบคอลเลกชันเนี้ยคอนเซปต์ก็คือ
มาชิมมาของใหม่
สามารถเอาแว่นน่ะ เป็นจิวเวลรี่ได้ มันเลยเป็นคอนเซปต์
อร่อยอร่อยทัฟเฟิล
เส้นหนึ่ง
แล้วก็
วาย
ไม่อยากเจอคนก็วิ่งหนีแล้วเทีย
อะไร
แว่นธรรมดาไม่ได้ต้องมีคาถาด้วย
นี่ละทัฟเฟิล
สมมุติว่า
อร่อยมากอันเนี้ย
รสปะของจริงใหญ่กว่าในรูปนะ
เวลาไปต่างประเทศเนี่ยไม่หลงเลยเนี่ย
พี่พีแล้วถ้ามันชนหลังคานะ
ไม่หลง ไม่โดนเนี่ย
อุ้ย
มันมีสตรอเบอรี่อ่ะ
เอาอันนี้เข้าแบบนี้
มันมีกลิ่นอันนี้ใช่ไหมเทแล้วก็พอ เออมันไม่กินแต่ว่ามัน
อร่อย
ทำไมผม
อร่อยอ่ะ
มาสอย
เบลล่านาโปลีมาก
เป็นจัสมิน
ขอลองอันหนึ่ง
ใช่
มา
มาเดี๋ยวลองถือกระทาไหมลูก ลองถือกระทาเช็ดมือก่อน
เขาอบด้วยนะ
ยังกินไม่เสร็จ
เขามีทอดด้วยเขาอบ
อ่ะ อ่ะคือขอถือ
ขอท่าแบบเซ
เช็ดดี
เสร็จแล้ว
เลอร์มูน
โอ้โหพี่นี้มันกลัวไม่ได้มันหนัก
เซเลอร์มูนทำไงนะ
เยอะมันหมุนตัวด้วย
ฉันจะลองทำ
ใช่เหรอ
เอง
มันหมุนตัว สวยมาก
เสร็จแล้ว
มันเหมาะกับ
หมดแล้ว
พี่บุ๋มมากแล้วแบบใส่แว่นแล้วต้องถือกระทาเดินเที่ยวด้วยนะ จริง เราเด่นสุดในห้างเลย
สวยเนาะ
มาเป็นเซ็ตใช่ปะ
ใช่
แว่นของคาถา
คือถ้าใส่แว่นก็อาจจะ
ถึงคิวได้ก็ไม่เหมาะเท่าพี่บุ๋มได้
เหมือนคนอื่น
ค่ะพี่ปู
เพราะคิวจะเอาไปไหน
แปลงร่างเลยในห้อง
ทุกคน
น่ารัก ต้อง
แปลงร่างเล่น
มันร้องไงนะมันร้องไงนะ
อ่ะแล้ว อะไรฮะ
มันร้องยังไงนะ
ชอบที่ TikTok ชอบ
ไม่ใช่
อ้าว
เพลงเซเลอร์มูนสิ
ฉันจะลงทันเธอเอง
โอ้โหยากอ่ะพี่พีท
อ่ะทุกคนครับ
นี่ต้อง นี้ก่อน
ตอน
พี่นาเมกา
นี้เรายังอยู่ที่
พี่พีทอยากแปลงร่างแล้ว
ตอนนี้เรายังอยู่ที่ บะหมี่กึ่งหรือเปล่า
เราเหลืออันเพื่อนๆยังไม่เห็นตัวนี้เลยค่ะ
อะไรเหรอครับ
อร่อย
ตัวนี้
พี่สีเอาคนทามันจะเก็บค่ะ
อ๋อได้ครับ
ห่วงห่วง
วันนี้
พี่ปูขอโทษนะคะ ไม่เดี๋ยวต้องเก็บ หมดแล้ว
ทุกคนโมเดล เดี๋ยวขอปักไอพีซีครับ โมเดลกินอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะให้ทำยังไงเดี๋ยวจะเห็นไม่เหลือเส้น แม้แต่เส้นเดียว จริงๆมันอร่อยขนาดนั้นจะบอกว่าขอพูดอีกทีนึงเราจะไปแล้วเราจะไปอย่างอื่นแล้ว เมื่อกี้ถึงไหนอะเมื่อกี้ถึงไหนเมื่อกี้เราพูดถึงบะหมี่กึ่งถึงไหน
นานแล้วด้วย
เศร้าอะจริงๆแต่ว่า ได้ยินแล้วใช่ใช่ครับ
พูดไปตั้งเยอะ
เมื่อกี้พูดเยอะมาก เริ่มใหม่เหรอ
ตั้งแบบเริ่มใหม่เลย
ใช่เหรอ กดเล่นสีใหญ่เลย
เงียบมากตลกอ่ะทุกคนบอกว่าไม่ได้ยิน
ไม่อย่างนี้ทุกคนนะทุกคนเห็นใจกดบะหมี่ตัวนี้ไปหน่อยแต่อร่อยจริงอร่อยแบบถูกต้องมากกด 9 กระปุกนะ9กระปุกกระปุกละ 19 บาท
พี่อ่านเมน โอ๊ย เอามันลงไป
กระปุกละ19 บาท
เอาไว้
เท่านั้นนะ เดี๋ยวนี้10 กว่าบาทซื้อได้แบบซองอันนี้ได้แบบกระปุกเลยแล้วก็ไม่เสียค่าส่งซื้อแบบ9กระปุกนะ ตั้งแต่แรกก็ไม่ได้ยิน พูดถึงเรื่องบะหมี่ ไม่มีคนอ่านใช่ไม่มีคนอ่านข้อความเลยครับ เศร้า เรื่องงานผมนะก็ไบโอติน แต่ว่าตัวเองก็กินแต่ว่าผมอ่ะไม่กินทุกวัน เพราะว่ากินทุกวันแล้วหนวดมันขึ้นเยอะมากจริงๆบำรุงผม
อ๋อ
บำรุงขนไงแล้วแบบ
พี่เก่งยิ้มอะไรอ่ะ
นี่โมเดลไงโมเดลเล่นมายากล
จริงๆจริงๆถ้าใครกินอาหารเสริมที่เรื่องผมอะเราจะรู้ว่าแบบพวกแบบไรผมอะไรมัน
ไม่ได้เรียกว่าคน
พี่พีเคยไม่โกนหนวดกี่วัน
จะขึ้น ไม่เคยครับ
ลองดูสิ
มันจะได้เข้มๆไง
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ผมชอบเนี่ยมันจักรจี้ล่ะ
ฮะหนูชอบอ่ะค่ะ จ้า
คือไม่เคยแบบไม่โกนเลยเหรอต้องโกนทุกวัน
เขาเป็นคนระเบียบเนียบขนาดนี้ เอาอะไรมาบอกว่าเขาไม่เคยโกนไม่ได้หรอกนะคะ
เดี๋ยวถ้ามีลูกจะได้ไวอย่างเงี้ย
เขาว่าคุณ
เออมัน
เขาว่าคุณพีทตัดผมไวมาก
ลองสิลองแบบ
เผื่อคนเขาเข้าใจผิดว่าท้องแล้วหรอก หยิบชุดนี้มาตกใจหมดเลยกลัวจังเลยกลัวคนจะบอกว่าอ้าวน้องท้องเหรอคะอย่าเต้าค่ะพี่
แบบไม่รู้แหละ
หรือว่าเพรา <coughs> ะว่าคนทักบ่อยน้องเลยไม่มา
ว่าจะเต้าค่ะเมื่อกี้
แต่ตอนเนี้ยพี่ปูขายบุ๋ม
ใช่ไหม ทักบ่อยน้องเลยไม่มาป่ะ
เรื่องแม่และเด็กหมดแล้วนะคะตอนเนี้ย
เธอ
ท้องไม่ท้องไม่รู้ขายไปแล้วอะ